สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านนาทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ที่ติดตามช่องอีสานบ้านนามาโดยตลอดครับ มื้อนี้แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ก็สิว่าสิมาเอามันออกเนาะครับเนาะ เอามันไปขายพี่น้อง เอารถเพิ่นมาแก่ แล้วก็เอารถเพิ่นมายกขึ้นใส่รถหกล้อเนาะครับเนาะพี่น้อง สมัยก่อนเฮาเอาคนแบกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ สมัยนี้เพิ่นบ่ได้แบกแล้ว เพิ่นก็ใส่เครื่องทุ่นแรงเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับ ใส่รถไถเนาะครับเนาะ ใส่รถไถ รถที่มาคีบอ้อยนะ เพิ่นดัดแปลงแบบใส่กระเซ้ายกเนาะครับเนาะ ใส่กระเซ้ายก ใส่ด่างเขียวเนาะครับ มัดเป็นสี่หูแล้วก็เอาขึ้นรถเนาะพี่น้อง แบบง่ายๆพี่น้อง เบิ่งไปส่งเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็คือพันธุ์มัน MR พี่น้อง ฝนบ่ค่อยตกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ฝนบ่ค่อยอยากตกปานใด เดี๋ยวนี้สำหรับเดือนเมษาเนาะครับเนาะ ก็ปลูกมันไว้นี่ อันนี้มันพันธุ์ 72 พี่น้อง พันธุ์ 72 หัวน้ำเซาะดินออกก็สิเห็นหัวมันก็ได้ อีสานบ้านนาพามาเบิ่งไฮ่พี่น้อง วิธีเอามันขึ้นรถพี่น้อง วิธีเอามันขึ้นรถเฮ็ดแบบ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเอามันขึ้นรถสำบาย เอาด่างเขียวครับ มัดสี่หู นี่ก็พนักงานผู้หญิงซอยกันนะครับเนาะพี่น้อง ซอยกันคนละข้างก็เกาะหูด่าง เกาะหูด่างแล้วก็เป็นถุง รถยกขึ้นพี่น้อง ทันสมัยสำบายไปกว่าเก่า สมัยซุมื้อนี้ เครื่องทุ่นแรงเบิด เบิดทุกอย่างทุกแนวนะพี่น้องเนาะ เครื่องทุ่นแรงเบิด สังเกตเบิ่งว่าสี่หูพี่น้องสี่หู แล้วก็ งับลงข้างหน้าข้างหน้าก็สิหลุดลงพี่น้อง หลุดลงก็ ดึงด่างเกี่ยวขึ้น วิธีการยกมันขึ้นรถ บางเทื่อนะครับบางเทื่อก็ เอาใส่สองอันก็ได้พี่น้อง ใส่สองถุง ข้างละถุงข้างละ อันนี้เฮานี่นะครับพี่น้องอัน ด่างเขียวสองด่างใส่ข้างละด่างสิก็ได้ ก็สิเร็วขึ้น ถ้าเฮ็ดจังซั่นก็ได้ แล้วพนักงานก็ เก็บ แดดก็ร้อน เก็บมันใส่ ถุงด่างเขียว สำหรับรถ6ล้อคันนี้ก็ใส่ได้ประมาณ16ตันพี่น้อง ถ้ายัดดีๆใส่สีเต็มๆจักหน่อยก็ได้16ตันพอดี สำหรับมันสำปะหลัง แดดฮ้อนต้องได้กั้งจ้องพี่น้อง กั้งจ้องกั้งฮ่ม ถ้าบ่กั้งก็อยู่
บ่แล้วล่ะ จักหน่อยก็ขึ้นเท่านั้น อยากเข้าเมียแล้ว
มีจ้อง เดี๋ยวนี้จ้องทั่วไฮ่ทั่วนาทั่วฮั้วทั่วสวน ลำบากหลายครับ ชีวิตของชาวเฮ็ดไฮ่มันไฮ่อ้อยไฮ่ บ่ว่าสิเป็นข้าวเป็นน้ำ เฮ็ดก็ด้วยกั้งจ้องกั้งฮ่มเบิด นี่คือใส่สองข้างครับ ถ้ามันอยู่ใกล้กันจังซี้ เฮาก็ใส่สองข้างจังซี้พี่น้อง ใส่แบบคนต้นสองข้างขึ้นไปพร้อมกันก็สิแล้วไวขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิความเร็วก็สิได้ความเร็วขึ้นจักหน่อย เพิ่มเติมกันนะครับ มีผู้หนึ่งอยู่เทิงรถสำหรับถ้ามันออกบ่เบิดก็เคลียร์ออกให้มันเบิด เพิ่นก็ฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวใส่ย้ายฮ่มไปนำพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศไฮ่มันสำปะหลังเนาะครับเนาะ บรรยากาศฮ้อนๆ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ